สวัสดีค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ได้มีโอกาสมาพบกับพี่น้องอีกครั้งในวันนี้ ในการนำคำพยานประสบการณ์ชีวิตส่วนตัวมาแบ่งปันให้กับพี่น้อง เผื่อจะเป็นข้อคิด แล้วก็เป็นพระพร จริงๆแล้วเราเป็นคริสเตียนนะคะ เราย่อมจะมีคำพยาน ส่วนตัว ส่วนตัวจะต้องมีคำพยานในสิ่งที่พระเจ้าให้เริ่มต้น เริ่มต้นกับพระเจ้าอย่างไร แล้วก็ประสบการณ์หลายๆอย่างที่พระเจ้าให้เกิดขึ้น เพื่อเราจะมีคำพยานที่ดี สำหรับข้าพเจ้าแล้วก็มีคำพยานตั้งแต่วัยเด็ก วัยเยาวชน แล้วก็มาถึงวัยต่างๆ แต่ละช่วงของชีวิต ทั้งประสบการณ์ในการรับใช้ แล้วก็การรับประสบการณ์ในเรื่องฤทธิ์เดช การหายโรคต่างๆ ก็มี มาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะพี่น้อง คราวที่ผ่านมาข้าพเจ้าก็แบ่งปันไปเกี่ยวกับเรื่อง การเป็นคริสเตียนว่าข้าพเจ้าเป็นคริสเตียนได้อย่างไร เริ่มต้นอย่างไรกับพระเจ้า ในการที่บังเกิดใหม่ เชื่อพระเยซู และก็ต้อนรับเอาพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตเป็นการส่วนตัว อ้างอิงจากพระคัมภีร์ยอห์นบทที่ 1 ข้อ 12 แต่ว่า อันนั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น เป็นเพียงจุดเริ่มต้นนะคะ เรายังมีขบวนการตามพระคัมภีร์ต่อไป ชีวิตคริสเตียนนะคะ เราจะต้องใช้พระคัมภีร์เป็นบรรทัดฐาน คือมาตรฐานว่าพระเจ้าสอนให้เราทำอะไรบ้าง เราก็เพียงแต่เดินตามและกระทำตาม คิดถึงพระคัมภีร์ตอนหนึ่งในมัทธิวบทที่ 3 ข้อที่ 8 บอกว่า จง พิสูจน์การกลับใจ จงพิสูจน์การกลับใจของเจ้าด้วยผลที่เกิดขึ้น จงพิสูจน์การกลับใจด้วยผลที่เกิดขึ้น ในวันนี้ข้าพเจ้าก็จะมาพูดถึงชีวิตการกลับใจของข้าพเจ้า จริงอยู่ว่าข้าพเจ้าเชื่อพระเยซูและต้อนรับพระเยซู แต่ข้าพเจ้าก็ต้องสำแดงการกลับใจใหม่อีกครั้งหนึ่งว่า ข้าพเจ้ามั่นใจ จะติดตามพระเยซูคริสต์ไปตลอดชีวิต ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเกิดในครอบครัวคริสเตียนนะคะพี่น้อง ไม่ได้เกี่ยวกับว่าพ่อแม่รับใช้พระเจ้า ไม่เกี่ยวกันเลย เกี่ยวกับชีวิตส่วนตัว เพราะว่าหลายครั้งเราจะเห็นว่าพ่อแม่ก็รับใช้ทำงานพระเจ้าในคริสตจักร แต่ว่าลูกหรือคนอื่นๆที่ในครอบครัวก็ไม่ได้ติดตามพระเจ้านะคะ เพราะว่าคิดว่าพ่อแม่เป็น เราก็ไม่จำเป็น ความเข้าใจผิดของคนมีเยอะแยะเลยนะคะ ทำให้ชีวิตคริสเตียนนั้นไม่เติบโตเต็มที่ ข้าพเจ้าคิดถึงยอห์นบัพติสโตเมื่อท่านมาประกาศในถิ่นทุรกันดาร ท่านก็ประกาศว่าจงกลับใจเสียใหม่และรับบัพติศมา เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์ใกล้เข้ามาแล้ว จงกลับใจเสียใหม่และรับบัพติศมา เพราะแผ่นดินสวรรค์ใกล้เข้ามาแล้ว ในคำคำนี้หรือประโยคคำนี้ที่ยอห์นประกาศก็คือว่าจงกลับใจ เสียใหม่ กลับใจเสียใหม่ คือเริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆ หันหลังให้กับสิ่งที่ผ่านมา และรับบัพติศมา คำว่ารับบัพติศมาของยอห์นก็หมายถึงการบัพติศมาในน้ำ ยอห์นเราเรียกว่ายอห์นบัพติสโตหรือยอห์นผู้ให้บัพติศมาว่าเป็นผู้ให้บัพติศมาในน้ำซึ่งยอห์นเองก็บอกว่าท่านมาให้เราทั้งหลายรับบัพติศมาในน้ำซึ่งพูด แต่ว่าผู้ที่มาภายหลัง จะให้ท่านทั้งหลายรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วในเวลานั้นนะคะ ข้าพเจ้าก็คิดถึงพระคัมภีร์ข้อนี้เหมือนกันนะ จงกลับใจเสียใหม่สำแดงการกลับใจด้วยผลที่เกิดขึ้น กลับใจใหม่และรับบัพติศมา ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วที่เชื่อและต้อนรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด มิชชันนารีก็ต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ พี่น้องก็บอกว่าอ่ะเราจะให้เยาวชนเหล่านั้นที่กลับใจรับบัพติศมาในน้ำโอ้เป็นนาทีระทึกใจจริงๆ ลงไปรับบัพติศมาในน้ำที่คลองน้ำที่คลองน้ำพี่น้องที่รัก เป็นการประทับใจจริง ๆนะคะ มีความหมายมาก เพราะว่าเวลาข้าพเจ้าอ่านพระคัมภีร์แล้ว ในเรื่องราวของพระคัมภีร์ข้าพเจ้าก็อยากให้สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะเป็นจริงในชีวิตจริง ๆ อยากจะให้เกิดขึ้น อยากจะสัมผัสว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานี่ ตัวเราเองตื่นเต้นได้อย่างไร ตื่นเต้นมากๆเลยพี่น้อง พอไปทำพิธีบัพติศมาในคลองน้ำขึ้นมา กลับมาถึงโบสถ์เข้าไปในห้องโถงที่ประชุมของเยาวชน โอ้พี่น้องที่รักในวันนั้นข้าพเจ้าแบบเหมือนที่บังเกิดใหม่จริง ๆ ก็กระโดดโลดเต้น แล้วก็คิดถึงว่าตอนที่พระเยซูคริสต์รับบัพติศมาขึ้นมาจากน้ำก็มีพระวิญญาณบริสุทธิ์สันฐานเหมือนนกพิราบมาอยู่เหนือศีรษะพระเยซูคริสต์และบอกว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เป็นเหตุการณ์ที่ข้าพเจ้าคิดถึงพระเยซู และว่าพระเยซูรับบัพติศมาขึ้นมาจากแม่น้ำแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ข้าพเจ้าเองก็ตื่นเต้นนะคะพี่น้องโอ้โห ดีใจกระโดดโลดเต้น ชื่นชมยินดี เป็นประสบการณ์ที่ว่าได้บังเกิดใหม่จริง ๆ อีกครั้งหนึ่ง และสำแดงการกลับใจใหม่ว่าตั้งแต่วินาทีนี้ หมายถึงว่าวินาทีที่วันนั้นรับบัพติศมาในน้ำข้าพเจ้าจะไม่หันหลังกลับ ไม่หันหลังกลับจริง ๆ นะพี่น้องจะไม่หันหลังกลับ จะเดินตามพระเจ้าและสำแดงว่าเป็นคริสเตียนที่แท้จริง พี่น้องมีข้อคิดอะไรสำหรับเราบ้าง มีคริสเตียนหลายคนนะคะ ซึ่งไม่ได้สำแดงการกลับใจใหม่จริง ๆ เหมือนที่ข้าพเจ้าบอกพี่น้องที่ในคราวที่แล้วพูดถึงว่ามีชายคนหนึ่งที่เขาบัพติศมาหรือบัพไทยไปแล้ว3 ครั้ง แต่ชีวิตของเขาไม่เปลี่ยนเขาไปตรงนั้นไปตรงนี้คือไม่อยู่ตัวไม่มีจุดยืนของชีวิต เพราะว่าเริ่มต้นไม่ถูก พี่น้องมีหลายคนที่เป็นคริสเตียนนะคะ เชื่อพระเจ้าบัพติศมาแล้วก็หลงหายไปหมด ประสบการณ์ในคริสตจักรนะคะพี่น้องมีหลายคนมาเชื่อพระเจ้าและรับบัพติศมา แต่ว่าไม่ได้สำแดงการกลับใจใหม่จริงๆ และก็หลงหายไปและไม่ได้ถือว่าการที่เขามีประสบการณ์กับพระเจ้า ในพิธีบัพติศมานั้นมีความสำคัญอย่างไรพี่น้องที่รัก อะไรก็ตามที่พระคัมภีร์พูดถึงให้เราทำเป็นประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณที่ตื่นเต้นข้าพเจ้าตื่นเต้นโอ้กระโดดโลดเต้นชื่นชมยินดี มองเห็นภาพตัวเอง แล้วก็ มองขึ้นไปท้องฟ้าแล้วก็คิดถึงพระเยซูจริงๆว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือศีรษะพระเยซูและบอกว่าเป็นบุตรที่รักของเรา ข้าพเจ้าก็เชื่อแน่ว่าเมื่อเราได้ทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์บอกเรา พระองค์ก็จะบอกพระเจ้าก็จะบอกเราว่าเราคือบุตรที่รักของพระองค์เราเป็นลูกของพระเจ้าที่พระองค์ทรงรักเพราะว่าเราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าพี่น้องที่รัก บ่อยครั้งในชีวิตของเรานะคะ การดำเนินกับพระเจ้าไม่ถูกต้องเพราะว่าการกระทำอะไรของเราไม่ได้ออกมาจากใจจริงไม่ได้ออกมาจากใจจริงแล้วไม่ได้ตัดสินใจที่แท้จริงว่าจะเดินตามพระเจ้าสำหรับส่วนตัวข้าพเจ้าแล้วตั้งแต่อายุ14ปีนะคะตั้งแต่อายุ14ปีได้ หลังจากรับเชื่อต้อนรับพระเยซูแล้วก็ตัดสินใจเข้าสู่กระบวนการที่2คือ บัพติศมาในน้ำเพื่อสำแดงการกลับใจใหม่พี่น้องก็เป็นประสบการณ์ครั้งนั้น ในชีวิตแล้วก็ตลอดมาเป็นภาพที่ประทับใจชื่นชมยินดีมาก ข้าพเจ้าก็ไม่รู้ว่าพี่น้องหลายท่านมีประสบการณ์เรื่องนี้ไหม เวลารับบัพติศมาในน้ำขึ้นมาแล้วประสบการณ์แต่ละอย่างเข้ามานี้ตื่นเต้นไหมพี่น้องตื่นเต้นไหมข้าพเจ้าตื่นเต้นจริงๆนะเพราะว่าสิ่งที่พระคัมภีร์บอกเราก็สำเร็จมาถึงชีวิตของเรานะคะพี่น้องเป็นสิ่งที่อัศจรรย์นะคะในการดำเนินชีวิตของเรากับพระเจ้าฉะนั้น ในการเดินกับพระเจ้านะคะพี่น้องอยากจะหนุนใจพี่น้องว่า ไม่ว่าเราจะเป็นใคร เราจะเชื่อพระเจ้าอย่างไรข้าพเจ้าก็หนุนใจว่าอย่าลืม ยึดพระวจนะพระเจ้าเป็นหลัก ใช้มาตรฐานของพระคัมภีร์เป็นหลัก และคือขบวนการที่ถูกต้องในการเดินกับพระเจ้านะคะ และท่านจะไม่หลงไปจากทางพระเจ้าเลยและข้าพเจ้าเองตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมาอายุ14ตอนนั้น ตื่นเต้นจริง แล้ว ไม่หันหลังกลับจริงๆไม่หันหลังกลับจริงๆ เพราะว่าประสบการณ์ได้รับกับพระเจ้าเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ตื่นเต้นมากค่ะพี่น้องแต่ข้าพเจ้าก็เชื่อแน่ว่าคำพยานวันนี้นะคะจะเป็นคำพยานที่ให้ข้อคิดกับพี่น้องหลายท่าน ไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตามอย่าลืมอย่าข้ามขั้นตอนในพระคัมภีร์ควรจะไปตามขบวนการตามพระวจนะของพระเจ้าและเราจะเป็นคริสเตียนตามน้ำพระทัย และเราจะได้รับการรับรองว่าเราเป็นบุตรที่รักของพระเจ้าเพราะเราเป็นลูกของพระเจ้าตั้งแต่เราได้บังเกิดใหม่และเราก็ทำตามพระคำของพระเจ้าบอกเรานะคะพี่น้องค่ะข้าพเจ้าก็จะจบคำพยาน วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พี่น้องขอบคุณพระเจ้าด้วยกันเนาะขอพระเจ้าได้รับเกียรติในชีวิตของเรา แล้วก็ให้เราได้ทำสิ่งที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้า สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับ วันนี้เป็นประสบการณ์ที่ลูกได้รับจากพระองค์ในหลายสิบปีที่ผ่านมา ก็เป็นภาพประทับใจที่เดินกับพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเรียกให้มาเป็นลูกของพระองค์ขออวยพรกับของเราทุกคน ผู้ที่รับฟัง ในวันนี้ได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าเช่นเดียวกัน ขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่งในทุกสิ่งนี้ ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ค่ะพี่น้องพบกันในครั้งต่อไปนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ